สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากคุณโซดาน้ำได้เขียนบทความไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ ศาลท่านได้ให้ความเมตตาอย่างมากแล้ว ท่านสมเกียรติทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้ว ทั้งสองคดีมีช่องทางให้ต่อสู้ไม่มากนัก เพราะมีทั้งพยานและหลักฐานที่ชัดเจน แต่ท่านก็พยายามทำให้โทษหนักกลายเป็นเบาได้อย่างน่าชื่นชม การที่ลุงไม่ติดคุกไปตามความต้องการของพวกอันธพาลต้องถือว่าเป็นชัยชนะที่น่าชื่นชมที่สุดแล้วสำหรับคดีที่มีหลักฐานมัดตัวอย่างแน่นหนา แม้ว่าจะกระทำลงไปโดยขาดเจตนาก็ตาม แต่ศาลท่านก็ต้องตัดสินโดยยึดจากพยานและหลักฐานเป็นสำคัญ จากคำตัดสินที่ปรากฏออกมานี้ นับว่าศาลท่านได้ให้ความเมตตาต่อลุงอย่างมากแล้ว ต้องถือว่าเป็นชัยชนะเสียด้วยซ้ำ เนื่องจากลุงพลไม่ต้องติดคุกไปตามความต้องการของพวกคนพาล เพราะเกมนี้มีเดิมพันอยู่ที่คุกหรือไม่คุก ส่วนปัญหาเรื่องสถานที่ตั้งขององค์หลวงพ่อปู่ปาริจิตที่มีคำตัดสินว่าจัดสร้างอยู่ภายในเขตพื้นที่ป่าสงวน ศาลท่านก็เปิดช่องทางให้หายใจได้บ้าง พอสมควรนั่นก็คือ ให้ดำเนินการรื้อถอนออกจากพื้นที่ภายใน สามสิบ วัน ตรงส่วนนี้หากทีมทนายที่มารับช่วงต่อ มั่นใจว่าสู้ได้ โดยอาจจะดำเนินการยื่นอุทธรณ์ต่อไปนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ใครๆก็ไม่สามารถเข้าไปก้าวก่ายได้ เพราะเป็นเรื่องที่ทีมทนายความชุดใหม่จะต้องพิจารณา แต่ถ้าไม่มีความประสงค์ที่จะยื่นอุทธรณ์ในกรณีนี้ก็ต้องหาทางย้ายองค์พ่อปู่ไปพำนับในสถานที่ที่ถูกต้องและเหมาะสมต่อไป ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณบทความของคุณโซดาน้ำด้วยนะคะ ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับทุกการติดตามค่ะ